บ้าแถวนี้จะมีบ้านสวยๆอยู่อยู่ประมาณ ที่ชอบนะจะมีอยู่ประมาณสามหลัง อันเนี้ยน่าจะเป็นเจ้าของคอนโด จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลย คือไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นสีเดียวกัน คือจะเป็นสีขาวอะ สีขาวกับทั้งหมดแล้วบ้านเขาจะเป็นเหมือนว่าทรงสูงอะเป็นจั่วขึ้นอย่างเงี้ย เออ แล้วบ้านก็จะเป็นเหมือนว่ากระจกอะเราชอบมองเข้าไปในบ้านแล้วแบบว่าสวยอะอะไรประมาณเนี้ยเออเราชอบเหมือนกับว่าสีขาวทั้งหมดอะ อืม แล้วเราก็จะดูดูดูอะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือนพวกเนี้ยเขาชอบแกล้งญาติพี่น้องตัวเองปะวะ มันเหมือนว่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าด้วยความที่ตึกอันเนี้ยใช่ปะตึกที่แม่เราซื้อเนี้ยมาจากว่า เฮียเกาใช่ปะก็คือคนที่เขาเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมตรงเนี้ยนะ เอ้ยเป็นญาติของเจ้าของเขาเขาขายให้ในราคาเท่าไหร่แปดแสนมั้ง ประมาณนั้นในสมัยที่เรายังเด็กนะแล้วแต่แต่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบบ้านแบบนี้เลยอ่ะ ชอบเหมือนกับว่ามีเนื้อที่ เราก็ไม่ชอบธุรกิจที่เหมือนกับว่ามันได้ดารามาแล้วมันต้องทิ้งอ่ะที่คิดดูดิ แม่งรักกันสุดๆอ่ะ <laughs> เหมือนกับว่าไอ้ที่มันเป็นพื้นนี้ไม่ไม่เข้าใจนี้ได้ยินมา หมายถึงว่ามันจะเป็นพื้นที่ใช่ปะแล้วเราก็ปลูกบ้านขึ้นมา คือแบบว่าเขาจะอยู่แบบนั้นอ่ะ ไม่งั้นเขาก็รวยไม่ได้นะเว้ย เออ เราเห็นมาหลายบ้านแล้วเหมือนกับว่าเขาจะไม่เน้นโครงสร้างเน้นอะไรประมาณนี้นะ ต้องเป็นบ้านที่เราพึงพอใจอ่ะ เออ คือ ถ้าสมมติเราจะพูดแนวๆว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าตรงข้ามข้าราชการใช่ปะพอเวลาคนที่เขาสะอาดแล้วประหยัดพอเวลาเขาสร้างคนหนึ่งคนขึ้นมาใหม่เงี้ย มันจะเกิดเหมือนกับว่า เข้าใจป้ะน้องกำลังขึ้นอ่ะ เออ แล้วเหมือนแบบว่า แล้วเหมือนกับว่าพวกเนี้ยมันก็จะสันดานลงอ่ะ เหมือนอยู่ไม่ได้ ยากต่อให้เหมือนกับว่าเขาจะพูดนะว่า อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เหมือนมีเงินก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะว่าสังคมเขาไม่ให้ใช้อะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ถ้าคนที่ทำมาหากินแบบถูกกฎหมายทุกอย่างอะใช่ปะล่ะหมายถึงบ้านเราหรือเปล่าเนี้ย ก็บ้านเราด้วย <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าก็จะกินใช้ไม่สนใจอะไร ก็คือว่าจะต้องประหยัดหน่อยเพราะด้วยว่าน้ำพักน้ำแรงที่หามาเงี้ยมันจะค่อนข้างลำบากไง เออ แล้วทำไมถึงต้องไปช่วยพวกนี้วะ น่าจะเป็นคดีเรื่องนี้นะ <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วจะทำยังไงอะถ้าสมมุติว่าทำไปแล้วอะโตเป็นดอกเห็ดเลย <laughs> ก็ต้องแกล้งพวกมันไงล่ะ <laughs>